5สัญญาณเตือนว่าแฟนคุณกำลังจะหมดรัก 1. เขาไม่สนใจว่าคุณหายใจวันนี้กี่ครั้ง แล้วเธอได้นับไหมว่าเราหายใจกี่ครั้งวันนี้
ขอเดาแล้วกัน127ครั้ง
ไม่ถูก
โอ้โหแล้วใครจะไปนับได้เนาะ
ข้อที่2เขาไม่รู้ว่าวันนี้เรากินข้าวไปกี่เม็ด
เฮ้ย มันหมายความว่ายังไงเนี่ยกินข้าวไปกี่เม็ดเนี่ยใครจะนับได้
เห็นไหมเธอไม่สนใจเราอะ
ศูนย์
ข้อที่3เขาไม่สนใจว่าคุณอะกระพริบตาวันนี้ไปกี่ครั้ง
ฮะ กระพริบตา เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นเราก็ดูอยู่
ไม่ถูก
โอ้แล้วใครจะไปติดตามได้ขนาดนั้นล่ะคนดูคู่รักคนดูล่ะได้ติดตามเรื่องนี้ไหมกินข้าววันละกี่เม็ดหายใจกี่ครั้งกระพริบตากี่ครั้ง
อย่ามาอ้างอย่ามาอ้างข้อที่4เขาไม่สนใจว่าคุณอะกินน้ำกี่หยดกี่ครั้ง
ผมยอมรับก็ได้ว่าผมไม่สนใจ
ก็ใส่สิ
ก็ดูคำถามที่ คำถามแบบนี้
ข้อที่5เขาไม่สนใจว่าวันนี้คุณเข้าห้องน้ำไปกี่ครั้ง
5-6 ครั้ง
ไม่ เคยสนใจกันบ้างไหมฮะ
ก็สน แต่เรื่องนี้ใครจะไปติดตามได้
เห็นไหมทุกคนเรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ยังไม่รู้
มันง่ายเหรอวะมันง่ายตรงไหน
อะเพิ่มอีกข้อหนึ่งแล้วกันข้อที่6แล้วเราคบกันมาตั้งแต่วันแรกอะคบกันมากี่วิกี่นาทีกี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วันกี่เดือนกี่ปี ง่ายๆเลยคำถามนี้
โอ้ง่ายมากเลยง่ายมาก
รู้ไหมล่ะ
ไม่
เนี่ยเห็นไหมทุกคนแค่นี้ก็ไม่สนใจ
อ้าวค้างไปแล้วทุกคนเน็ตช้าเน็ตช้าเดี๋ยวขออนุญาตไปเติมเน็ตก่อนนะเน็ตเขาหมดละ